Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาข้างหม้อข้างหม้อ เตรียมการข้างหม้อเสียบไฟแล้วเรียบร้อย สวัสดีครับ FC ทุกท่าน เออสุผู้สุคน มื้อนี้มีวันเกิดมื้อนี้ มีวันเกิดหลานน้อย น้อยก็จะเกิดน้ำหมูดิเดี๋ยวนี้ ไปจัดไป ขอบคุณเด้อ FC ทุกท่านที่รับชมทางบ้านสามโคกเฮา ที่บ่ได้หลานน้อยๆนี่ก็อยากจัดงานวันเกิด ปู่ย่าเพิ่นจัดให้ตามใจชอบตัว เอิ้นหมู่มา 3-4 คนนี่ละ ซื้อหมูกระทะมา ฮะ จัดงานวันเกิดเป่าเค้กกินเค้ก ก้อนน้อยๆส่ำถ้วยกะไก่นี่ละ ไปกินหมูกระทะกัน ซุ่มแซวกันจักหน่อย ตามภาษาเด็กๆล่ะ ให้ผู้เฒ่ากินนำเลยเด้อเค้กอย่ากินแต่เด็กน้อยเลยเด้อ ผู้เฒ่าก็กินเป็นอยู่เค้กก็ได้ หมูกระทะมื้อนั้นละ ให้นำจักถ้วยจักจานแหน่เห็นว่าก็ได้ เฒ่าๆก็อาศัยกินนำลูกนำหลานนะผู้เฒ่าบ่ได้จัดงานวันเกิดจักเที่ยเนาะ แต่ลูกหลานจัดก็ว่ากินนำลูกนำหลานไปนี่แหละ บ่เคยจัดเด้องานวันเกิด เห็นแต่ลูกแต่หลานในหุ่นแล่นแตกเซี่ยวๆอยู่ จัดผู้นั้นจัดผู้นี้เพิ่นว่า อยู่ดีมีแฮงกันแล้วกันผู้วันเกิดมื้อนี้ก็ได้ เป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กหูเด้อ จุบุยเอ้ย เอามาลุ้นกันเพิ่นจุดเทียนแล้ว จุดเทียนปิดไฟแล้วจิ Happy Birthday กันแล้ว หมายร้องเป็นบ่เนาะเพลง Happy Birthday นี่เนาะ มาร้องซอยกัน เด็กๆทั้งหลายมาร้องเพลง Happy Birthday ซอยกันเร็วๆๆพ่อใหญ่ร้องบ่เป็นนี่เพลงนี่
อย่าไปเป่าเด้
แม่มึงเนี่ยไปพูดปิดถ่ายรูปอยู่นี่
เหมือนว่าตรงนี้ป้ามันเอียงนะ
จุ๊บวย จุ๊บวย
อ้าวอันนึงดับ
แต่ตีบส่วน
มายิ้มเร็วพอสผู้ผา
อันนึงดับแม่ตัวอันนึงดับดับดับ
สองเก้า
อย่าพึ่งอันนึงดับ
ไม่เป็นไร มันก็ดับมันก็อันนี้ได้มาเร็วนี่นะอ่ะ Happy
Birthday to you.
Happy birthday to you. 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 Happy birthday, happy Happy birthday to you เป่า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  เปิดไฟได้แล้วอ่ะ
เปิดไฟไม่มี ทำไมไม่ตบมือ
เอาพอสไม่ตบล่ะ
ก็ไม่เทม
มาจะคุยถือเค้กไปถ่ายรูป
ถือเค้กถ่ายรูปเร็ว
ก็ไม่ตบแบบนี้โอ้โหใคร
ถือเค้กถ่ายรูปก่อน
ส่งไปให้แม่แจงดูเร็วๆอ่ะ
อยากได้เทียนไม่ดับอยาก
หันหน้ามา
อยากได้เยลลี่
คือถ้าใจบอกซูพรก็มีซูพรไปกินแล้ว
เพราะอยากกินเยลลี่
มาขอบคุณแม่แจงด้วย
ขอบคุณแม่แจงนะคะก็พูดด้วยสิ
พูดด้วย
ที่เหมือนพูดแค่นี้
บอกว่าขอบคุณค่ะแม่แจงเห็นไหม
แต่มาดูหน่อย
ยังไม่
อยากกินเยลลี่ อยากกินไหนแล้วอยากกินเยลลี่อัน
เปิดไฟเอาไปก็หอมมาหอมเนี่ย
เอาเป็นบ่เขาลุงเมื่อยมันรู้ว่ากินน้ำหมูอ่ะ
หยิบจาน
หนึ่งสองสาม
เอาเลยอาเรากองออกเงี้ยมากี่ข้างกี่เลยเอาไปนั่งคนนั้นนะ เอาไหม
เอามานั่งอยู่นั่งที่จีบแล้วก็ไม่ได้ไป
โอ้น้ำจิ้มอ่ะ มาเดี๋ยวทำให้เขาก็ซื้อแต่ละก้อนจะมีบ่อื่นบ่อยาก
ไปจบของก็นั่งไปถึงโลก
เจ้า
พอเท่ามีชื่อแค่คนเดียวในโลกอ่ะ
เกิดจูบุ๋ย
เด็ก
Happy birthday
เด็กๆขยับมาทางนี้แล้วถ้างั้นเด็กๆยังไม่กินเนื้อย่าง มาเดี๋ยวพักปิดปาก
แล้วที่ฉันบอกเนี่ย
มาเมื่อกี้เลย
ไปเลย
ก็พูดว่ามัน
มันก็เข่าแล้วค่ะปาก
อร่อย
เดินปีไหน
สลับตัวกับโคนัน
ปลาเต่า
มัน
ไปไม่เข้า
จะเอาแบบ
ปลาเต่าไปไม่เข้า
เป็นโคนันตอนเด็กให้มันสม
ไปด้วย
จะโตวะ
ให้มันเป็นคนไม่ใช่ นี่คืออะไรโคนันตอนโต
นั่งหน่อยนั่งหน่อย
อิ่มหมดสุกคนก่อนละเว้ยกินเบิดเด้อนี่เด้อ คลิปนี้ก็สั้นๆพ่อหอมปากของพ่องานวันเกิดนะงานวันเกิดหลาน
เล็ก
จุบุย
ยังคักก็มูบ่กิน
ติดตามกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้อำลาพาจากกันก่อนสวัสดีครับ